อ่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจสันคนนะ ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับที่ตัวของ Aventurine เนี่ยนะครับก็จะปล่อยให้เราได้เล่นกันแล้วเนาะซึ่งก็ถ้าอิงตามข้อมูลของ Line Official ใช่ไหมครับตัวของ Aventurine เนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวของ jingliu นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่สุดแสนจะ meta มากๆเลยนะ ซึ่งรอบนี้ก็ rerun ให้เราได้เปิดกันแล้วนะครับใครที่พลาดรอบที่แล้วไปเนี่ยรอบนี้ก็คือโอกาสของเราแล้วเนาะโดยทั้ง สอง ตัวละครนี้เนี่ยนะครับก็จะมาคู่กับตัวละครสี่ดาวทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับก็จะมีตัวของลิงนะครับเซอร์วัลและอีกตัวหนึ่งจะเป็นลูก้านะครับส่วนตู้ light cone แน่นอนว่าจะเป็น light cone ประจำตัวของทั้งสองตัวละครนี้นะครับทั้งตัวของ jingliu แล้วก็ aventurine เลย ส่วนสี่ดาวเนี่ยก็จะมีเอ่อ Make the World Claymore นะครับมีตัวของ Share Feeling แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Concert for Two ซึ่งเป็น light cone สี่ดาวอันใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในเกมตอนนี้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็เหมือนเช่นเคยเนาะว่าพอเราทราบรายนามตู้กาชาประจำ patch เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับว่าทั้งตัวละครแล้วก็ light cone ในรอบนี้เนี่ยมีความคุ้มค่าในเชิงของ meta มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ Stellar Jade ที่เราหากันมาอย่างยากลำบากเนี่ยเราควรจะ spend กับตู้นี้หรือเปล่านะครับอ่ะพอทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยก็อย่ามัวรอช้ากันเลยดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้เราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย เค โอ เพ ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า หนึ่งแสน ราย เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง เค โอ เพ ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย และก็สำหรับเดือนนี้ฉลองแฟนเพจครบ หนึ่งแสนไลค์ทาง เค โอ เพ เขามีกิจกรรมให้เราสนุกกันรับของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ใครสนใจแวะไปที่แฟนเพจของทางร้านได้เลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาดต้อง เค โอ เพ ที่เดียวเลยนะ อ่ะก่อนอื่นนะครับมาเริ่มต้นกันที่ตัวละคร ห้า ดาวกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับตัวละคร ห้า ดาวในรอบนี้นะครับผมมีคลิป สองจุดหนึ่ง นี้สุ่มใครดีให้ทุกคนได้ไปดูกันนะครับก็ภายในคลิปนั้นมีการพูดถึงตัวละคร ห้า ดาวครบทั้ง สี่ ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งไอคิรอนนะครับหลัวชา jingliu หรือว่าตัวของ aventurine ก็ตาม ใครที่อยากได้ข้อมูลละเอียดละเอียดนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูในคลิปนั้นกันได้ โดยลิงก์ของคลิปนั้นเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่เครื่องหมายรูปตัว ไอ บริเวณด้านขวาจอเลยเนาะส่วนในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันแบบสรุปสั้นๆกันนะครับเริ่มที่ตัวของ aventurine ก่อนละกันสำหรับ aventurine เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครสาย sustain หรือว่าตัวละครสร้างความปลอดภัยที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยคงเล่นในส่วนของในเรื่องพานาโคนี่ตอนที่ สอง ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับซึ่งเขาก็จะมีในส่วนของการให้เราได้ทดลองตัวละคร aventurine กันใช่ไหมก็ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าตัวของ aventurine เนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัว sustain ที่เก่งมากๆเลยนะครับเพราะว่าพอเข้าสู่การต่อสู้ไปปุ๊บใช่ไหมตัว aventurine เนี่ยก็จะมีการแจกโล่ให้เพื่อนร่วมทีมของเราทันที โดยที่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะแถมถ้าเรากด skill ต่อสู้ซ้ำอีกหนึ่งรอบเนี่ยเรียกได้ว่าโล่แทบจะเต็มหลอดของเราเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่โล่หนามากๆนะครับแล้วก็แจกโล่ได้ง่ายแบบสุดๆไปเลย ซึ่งแตกต่างจากตัวละครใน path อนุรักษ์ตัวอื่นใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นตัวของเจอผาดเป็นต้นใช่ไหมเจอผาดเนี่ยกว่าที่เขาจะสามารถสร้างโล่ได้แต่ละทีเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ในส่วนของ skill ultimate ใช่ไหมครับแต่ว่าจูลินเนี่ยไม่ต้องเนาะแค่ว่าเออเข้ามาสู่การต่อสู้ปุ๊บคุณได้โล่ทันที แล้วก็พอกด skill ต่อสู้อีกทีนึงก็เรียกได้ว่าเต็มหลอดเลยด้วย แถมตัวละครนี้นะครับยังเป็นตัวละครที่ skill point friendly มากๆแถมเป็นตัวสร้าง skill point ที่เยอะมากๆเลยด้วย ถ้านึกภาพไม่ออกนึกภาพว่ามันคือหลัวชาตัวหนึ่งก็ได้นะครับหลัวชาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าความปลอดภัยเขาสูงมากๆเลยใช่ไหมครับจากการสร้างวงฮิวของเขาใช่ไหม aventurine แค่เปลี่ยนจากการ heal ไปเป็นโล่เท่านั้นเอง พอถึง turn aventurine ในแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถโจมตีปกติได้ทุกครั้งเลย ที่เขาสามารถทำแบบนั้นได้เนี่ยเป็นเพราะว่า passive ของเขานะครับก็คือเวลาที่เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยถูกโจมตีมาใช่ไหมครับตัว aventurine เนี่ยจะมีการเก็บ stack เนาะซึ่งพอครบ เจ็ด เมื่อไหร่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการโจมตีสวนออกไปนะครับซึ่งการโจมตีสวนในครั้งนั้นเนี่ยก็เป็น damage ด้วย และก็มีผลในเรื่องของการทำให้โล่ของเราเนี่ย stack ได้หนาขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะปลอดภัยมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้ aventurine เนี่ยนะครับยังมีในส่วนของ skill ultimate ด้วยที่มีความสามารถในการแปะ debuff ใส่ monster หนึ่งตัวใช่ไหมครับทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตี monster ตัวนั้นได้แรงมากขึ้น แถมสำหรับตัวละคร carry บางตัวเนาะที่มี mechanic เล่นกับเรื่องของ debuff ยกตัวอย่างเช่นตัวของ a k i r o n หรือว่า ด็อกเตอร์ Ratio เป็นต้นเนี่ยสองตัวละครนี้นะครับได้ประโยชน์จาก aventurine ในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าก็จะช่วยทำให้เขาสามารถเก็บ ulti ได้ไวขึ้น หรือว่ามีโอกาสในการปล่อย follow attack ออกมาได้บ่อยครั้งมากขึ้นนั่นเองเนาะเพราะงั้นถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ดีมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสำหรับตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่มีหลัวชา ยังไม่มีฟู่สวน ยังไม่มีหัวหัวอะไรแบบนี้ณปัจจุบันยังใช้เป็นตัวละคร healer สี่ดาวอยู่นะครับก็สามารถพิจารณาเปิดตัวของ aventurine ได้นะครับยังไงซะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ jingliu นั่นเองเนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะ meta มากๆนะครับก่อนแอคคิรอนจะมานะครับ jingliu กับตัวของเจ้ายนเนี่ยสองตัวละครนี้ก็ติดระดับ top tier meta มานานมากๆเลยทีเดียวนะครับและจริงๆต่อให้แอคคิรอนเข้ามาเนี่ยสองตัวละครนี้ก็ไม่ได้ damage ลดแต่อย่างใดถูกไหมก็ทำ damage ได้เท่าเดิมใช่ไหมครับเพราะนั้นก็หมายความว่าตัวละครนี้ก็ยังคง meta อยู่อย่างนั้นนะครับเหตุผลที่ตัวของ jingliu เก่งมากๆเลยเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะว่าตัวของ passive ของเขาเลยเนาะก็คือ Crescent Transmigration นะครับ passive นี้นะครับก็คือเวลาที่ jingliu นะทำการเก็บ stack เนาะผ่านการใช้งาน skill ต่อสู้หรือว่า skill ultimate เนี่ยพอครบสอง stack เมื่อไหร่ใช่ไหมครับ jingliu เขาจะมีค่า crit rate เพิ่มขึ้นสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็จะมีเรื่องของการที่ว่าอ่ะเวลาเขาโจมตีในแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน skill ต่อสู้หรือไม้ตายก็ตามนะครับก็จะมีการดูดกลืนเลือดของเพื่อนร่วมทีมของเขาใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นตัวของ เอ ที เค ก็จะกลายเป็นว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเนาะที่มี self buff หรือว่าการ buff ตัวเองเนี่ยที่เยอะมากๆนะครับทำให้ jingliu ในโหมดนี้เนาะเป็นตัวละคร carry ที่รีด ดี พี เอส ได้ดีมากๆเลยทีเดียว แถมตัวการโจมตีต่างๆของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ skill ultimate แล้วก็ในส่วนของ skill ต่อสู้ก็ตามใช่ไหมทั้งสอง skill นี้นะครับต้องบอกว่าเป็น เอ โอ อี หมดเลยนะครับเพราะงั้นก็กับมอนหมู่หรือว่ามอนเดี่ยวเนี่ยดีทั้งหมดยิ่งไปกว่านั้นนะครับตัวของ jingliu เองเนี่ยในโหมด Spectral Transmigration ตรงนี้ใช่ไหมครับการใช้งาน skill ต่อสู้ในแต่ละครั้งเนี่ยยังไม่เป็นการกิน skill point อีกด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถใส่ตัวละครประสานที่กิน skill point หนักๆเข้ามาในทีมได้เนาะก็ช่วยทำให้ทีมของเราเนี่ยนะครับมีความหลากหลายในการเล่นแล้วก็มี damage ที่สูงขึ้นนั่นเองอ่ะแต่ข้อเสียหลักๆของ jingliu ก็มีเหมือนกันนะครับก็คือเอาจริงๆทุกคนก็จะเห็นเนาะว่าเออไม่ว่าอะไรก็ตามใช่ไหมครับข้อดีของ jingliu เนี่ยส่วนใหญ่จะมาอยู่ที่ตัวของ passive ข้อนี้ แต่ว่าแน่นอนครับ passive ข้อนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นตลอดนะครับการใช้งาน skill ต่อสู้ในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการกิน stack ตรงนี้ทิ้งไปใช่ไหมครับซึ่งพอ stack หมดปุ๊บนะครับ jingliu ก็จะกลับไปสู่โหมดปิดตาใหม่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่า damage เขาเบามากๆแถม เอ โอ อี ของตัวละครเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยอีกด้วย เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือข้อเสียของตัวละครตัวนี้เนาะก็คือ เอ่อมี downtime ที่ค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดจากโหมดเปิดตาไปแล้วเนี่ยเขาต้องใช้เวลา สอง turn เต็มๆนะในการบิวเรื่องของ stack เปิดตาตรงนี้กลับคืนมาใหม่นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครเนาะที่มีข้อเสียใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถแก้ไขได้ง่ายๆเนาะโดยการใช้ตัวละคร support ที่มามาช่วยเหลือในหน้าตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะใช้เป็นตัวของโบรเนียหรือว่าตัวของ Sparkle ใช่ไหมครับที่มีความสามารถในการเร่ง turn พอเขาหลุดจาก stack เปิดตาไปแล้วเนี่ยก็ใช้ตัวของโบรเนียหรือว่าตัวของ Sparkle ในการเร่ง turn คืนมาทำให้เขาเก็บ stack เปิดตาได้ไวมากขึ้นใช่ไหมหรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นตัวละครที่แจกพลังงานก็ได้นะครับใช้เป็นตัวของทิงยุนหรือว่าหัวหัวก็ได้สองตัวละครนี้มีความสามารถในการแจกพลังงานให้ตัว jingliu ก็ jingliu ก็สามารถใช้ ulti ในการเก็บ stack ได้ไวมากขึ้นอีกเช่นเดียวกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เอาจริงๆก็คือปัญหาหลักๆของตัว jingliu เองเนี่ยสามารถแก้ไขได้ด้วยทีมเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับถ้าเพื่อนๆอยากได้จริงๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปิดมาได้เลยเนาะโดยใช้เป็นตัวละครเหล่านี้เอามาช่วยในทีมของ jingliu เพื่อกลบจุดเสียของตรงนี้ของเขานั่นเองนะครับอ้อแต่พอจอลืมพูดถึงข้อเสียของตัวละครนี้ไปอีกหนึ่งข้อนะครับก็คือเรื่องของ light cone นั่นเองนะครับต้องบอกว่า jingliu เนี่ยเป็นตัวละครที่หา light cone ดีๆใช้งานยากอยู่เหมือนกันเนาะ light cone สายฟรีนะครับอย่างตัวของ On the Floor of an Orion หรือว่า light cone เฮอร์ต้าเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันไม่ค่อยดีสำหรับ jingliu สักเท่าไหร่เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ดีจริงๆมันจะมีแค่ประจำตัวเท่านั้นหรือพูดง่ายๆก็คือประจำตัวของ jingliu เนี่ยค่อนข้างห่างจาก light cone อื่นๆพอสมควรนะครับเพราะงั้นก็เลยเป็นหนึ่งในตัวละครเนาะที่เอ่อถ้าใครเปิดมาเนี่ยพอจอค่อนข้างแนะนำว่าเปิด light cone มาด้วยจะค่อนข้างดีมากๆนะครับอ่ะแต่ว่าก็ไม่เชิงเนาะหมายถึงว่าณปัจจุบันเนี่ยพอจอก็ไม่ได้มีในส่วนของ light cone ประจำตัวของ jingliu นะครับก็ยังใช้เป็นในส่วนของ Under the Blue Sky หรือว่าตัวของ On the Floor of an Orion อยู่นะก็ยังสามารถใช้ในการจบคอนเทนต์ได้เพียงแต่ว่าพอจอพูดไว้เฉยๆนะครับว่าถ้าใครอยากเอาตัวละครนี้มาเล่นให้สบายจริงๆเนี่ยการเปิดประจำตัวค่อนข้างจำเป็นแล้วก็คุ้มค่าอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้พามาดูตัวละครสี่ดาวกันบ้างนะครับสำหรับตัวละครสี่ดาวในรอบนี้นะครับก็จะมีในส่วนของลิงใช่ไหมครับเอ่อตัวของเซอร์วลใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของลูก้านะครับเริ่มจากลิงก่อนแล้วกันเนาะลิงก็เป็นตัวละครสี่ดาวที่เรียกได้ว่าฮิลค่อนข้างดีนะครับก็ในบรรดาตัวละครสี่ดาวหลายๆตัวที่อยู่ในในเกมนี้เนี่ยลิงถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ฮิลดีที่สุดเกือบเกือบจะดีที่สุดแล้วแหละนะครับณปัจจุบันอาจจะมีคู่แข่งมากขึ้นก็คือตัวของกาลาเกอร์ใช่ไหมอ่ะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่ายังเป็นตัวละครที่ดีอยู่นะครับก็เออด้วยความที่ลิงเป็นตัวละครแจกฟรีจากกิจกรรมตัวของ Memory of Chaos ใช่ไหมครับก็ทำให้เวลาที่ลิงกลับมาในตู้กาชาหลายๆครั้งเนี่ย value ของเขามันจะไปอยู่ที่ตัวของ Eidolon ใช่ไหมครับอ่ะก็มาลองดูแล้วกันว่า Eidolon ข้อไหนของลิงที่สำคัญบ้างใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าทุก Eidolon เนาะของลิงเนี่ยค่อนข้างจะดีเกือบทั้งหมดเลยอ่ะแต่ว่าที่เป็น Eidolon สำคัญสำคัญที่อยากให้โฟกัสจริงๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ อี สอง นะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของลิงเนี่ยทำการกดสกิลต่อสู้ใช่ไหมครับมอบสถานะ Survival Response ไปเนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถในการต้าน debuff ให้กับตัวละครตัวนั้น หนึ่ง ครั้งใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการทำให้เราไม่ต้องจ่ายในส่วนของสกิล ultimate บ่อยเนาะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีใช่ไหมครับว่าในส่วนของสกิล ultimate ของตัวลิงเนี่ยมีความสามารถในการล้าง debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งทีมใช่ไหมถ้าไม่มี Eidolon ข้อ สอง ตรงนี้ ulti ของเราอาจจะต้องปล่อยบ่อยเพื่อในการล้าง debuff บ่อยขึ้นถูกไหมครับแทนที่ว่าเราจะได้ใช้ heal ในจังหวะที่จำเป็นจริงๆ ก็ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าช่วยได้เยอะอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็จริงๆ โดยภาพรวมแล้วก็มีประมาณนี้นะ แต่ว่าก็มีหลายๆ Eidolon เหมือนกันที่ช่วยเราให้ ให้เก่งขึ้นใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น อี สี่ เป็นต้น อี สี่ มีส่วนช่วยทำให้เราสามารถแจก เอ ที เค ให้เพื่อนร่วมทีมของเราได้ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งก็อ่าหลาย ๆ ตัวละคร carry เนาะก็สามารถที่เป็น scaling ตาม เอ ที เค เนี่ยก็หยิบองนี้ไปใช้ได้อีกเหมือนกันใช่ไหมครับอ่าหรือว่าอีรอนข้อ หก ก็อ่าดีเหมือนกันเนาะยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเอาไปเล่นคู่กับตัวของเบลดตัวละครที่ scaling ตาม เอช พี เปอร์เซ็นต์เป็นต้นใช่ไหมครับ เพราะตัวเอฟเฟกที่เกิดจากการใช้งานในส่วนของ skill ต่อสู้ไปเนี่ยจะมีผลในการทำให้ เอช พี เปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ช่วยทำให้เบลดของเราเนี่ยแรงมากขึ้นด้วยนั่นเองเนาะอ่าโดยภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นโดยรวมเนี่ยก็การมาของลิงก์ในแต่ละครั้งภายในตู้กาชาแต่ละตู้กาชาเนี่ยก็เรียกได้ว่า value ค่อนข้างสูงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่ากลุ่มดาวของลิงก์ค่อนข้างดีนั่นเองอ่ะตัวละครต่อมาคือเซอร์วลนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครแจกอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้ value ของเขาไปอยู่ที่ในส่วนของ e d e r o n ใช่ไหมอ่ะแล้วก็ต้องบอกนะว่าตัวละครอย่างเซอร์วลเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครสี่ดาวที่พอจอค่อนข้างแนะนำให้ปั้นเหมือนกันนะครับคือโอเคแหละว่าถ้าพอเพื่อนๆมีตัวละครห้าดาวเยอะๆใช่ไหมครับเดี๋ยวเพื่อนๆเปิดกราฟก้าเพื่อนๆเปิดตัวของโยมิมาหรือว่าตัวของแอคิรอนมาอะไรแบบนี้เซอร์วลก็อาจจะไม่ได้ใช้งานประโยชน์อะไรขนาดนั้นจริงไหมอ่ะแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มีเพชรหรือว่าไม่ได้เปิดกาชากันบ่อยขนาดนั้นใช่ไหมครับตัวละครที่เป็น carry ธาตุไฟฟ้าหลายๆคนก็อาจจะมีแค่ตัวเดียวอ่ะยกตัวอย่างเช่นบางคนก็อาจจะมีแค่กราฟก้าบางคนอาจจะมีแค่ตัวของแอคิรอนหรือว่าบางคนอาจจะมีแค่ตัวของจิ้งหยวนเป็นต้นใช่ไหมครับก็ทำให้เวลาที่เราไปเจอกับ เอ็ม โอ ซี ที่แพ้ไฟฟ้า สอง ห้องอะไรแบบนี้อาจจะทำให้ห้องหนึ่งของเราเนี่ยมีปัญหาได้เพราะว่าเรามีตัวละครไฟฟ้าไม่เพียงพอใช้ใช่ไหมซึ่งต้องบอกว่าเซอร์วลเนี่ยเป็นตัวละครที่พอจะสามารถทดแทนตรงนั้นได้อยู่นะครับเพราะว่า damage เดี่ยวก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น damage หมู่เรียกได้ว่าดีมากๆเลย ถ้าทุกคนใช้งานตัวละครประสานดีๆเข้าไปหน่อยใช่ไหมครับใช้เป็นตัวของทิงยุนใส่สปาร์เกิลหรือโบเนียเข้าไปเนี่ยเซอร์วลพอจะสามารถในการจบคอนเทนต์ end game ได้อยู่นะครับโดยที่ว่าเราไม่ลำบากจนเกินไปนั่นเองเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครนะที่พอจอค่อนข้างแนะนำให้ปั้นขึ้นมานะครับอ่ะแต่แน่นอนนะครับว่าพอมาในตู้กาชาเนี่ยไม่มันไม่ใช่เรื่องของการได้มาของตัวละครเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของกลุ่มดาวใช่ไหมครับหรือว่าอีเดลอนนั่นเองก็ลองมาดูกันละกันว่าเออตัวของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยพอจอแนะนำอีเดลอนข้อไหนบ้างใช่ไหมซึ่งต้องบอกว่าทุกอีเดลอนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยดีหมดเลยนะครับคือจริงๆแล้วเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งตั้งแต่ อี ศูนย์ แล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าการเปิดอีเดลอนเนี่ยก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็น อี หนึ่ง ใช่ไหมครับที่เวลาทำให้การโจมตีปกติในแต่ละครั้งของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับก็จะมีการทำ damage ไฟฟ้าเพิ่มเติมด้วย อี สอง ใช่ไหมครับเวลาที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์นั้นทำการโจมตีไปปุ๊บแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีการ trigger ตัวของพรสวรรค์ออกมาเนี่ยก็จะทำให้ ulti ของเขามาไวมากขึ้น ซึ่ง ulti ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถือว่าเป็น damage หลักของตัวละครนี้เนาะก็ทำให้ rotation ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมาไวแล้วก็รีด ดี พี เอส ได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ อี สี่ นะครับทำให้ skill ultimate ของเขาแทนที่เดิมทีจะเป็นแค่การต่อระยะเวลาช็อตไฟฟ้าใช่ไหมครับถ้าเราอยากจะแปะสถานะช็อตไฟฟ้าเนี่ยถ้าคุณไม่มีอีรอนข้อนี้คุณต้องใช้งาน skill ต่อสู้เนาะถ้าคุณมี อี สี่ ขึ้นมาเนี่ยนะครับ skill ultimate ของเราก็จะสามารถแปะสถานะช็อตไฟฟ้าได้ด้วยนั่นเองนะครับก็ช่วยทำให้เราเลี้ยง uptime ของการติดสถานะช็อตไฟฟ้าได้ดีมากขึ้นนะครับตรงนี้ส่งผลหลายเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นทำให้เซิร์ฟเวอร์ของเราแรงขึ้นใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆเอาไปเล่นในทีมของกราฟก้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถแปะสถานะช็อตไฟฟ้าได้เพิ่มเติมในทีมของกราฟก้าเนาะก็ทำให้เวลากราฟก้ารีด DoT ในแต่ละครั้งเนี่ยมี damage ที่แรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ อี หก นะครับก็ช่วยทำให้เซิร์ฟเวอร์นั้นทำ damage ต่อ monster ที่ติดสถานะ ช็อตไฟฟ้าได้แรงมากขึ้นนะครับซึ่งก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นในส่วนของทีมกราฟกาหรือว่าเล่นในทีมเซอร์วอลก็ตามเนาะเพราะว่าทั้งสองทีมนี้มีเรื่องของการแปะสถานะช็อตไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับเพราะงั้นก็ช่วยได้เยอะนะอย่างที่บอกไปว่ายังไงซะผมอยากให้ทุกคนปั้นเซอร์วอลทิ้งเอาไว้นิดนึงละกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนเออไหนก็ตามเนาะที่อาจจะมีตัวละคร carry ไฟฟ้าแค่ตัวเดียวนะครับก็หยิบเซอร์วอลมาปั้นจะช่วยทำให้เราเคลียร์ เอ็ม โอ ซี ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของลูก้าเนาะณปัจจุบันต้องบอกว่าที่เล่นของลูก้าค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับเป็นตัวละครที่ดีแหละเพราะว่าช่วยในเรื่องของการเบรกเกาะศัตรูได้ง่ายใช่ไหมครับแล้วก็ damage เขาก็เรียกได้ว่าไม่ได้เบาเลยเนาะเพียงแต่ว่าปัญหาหลักๆของเขาเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่ เอ โอ อี ค่อนข้างน้อยจริงๆนะครับ damage ส่วนใหญ่เขาเป็น single target ทั้งนั้นก็ด้วยความที่ณปัจจุบันเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอ็ม โอ ซี หรือว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ Pure Fiction ก็ตามใช่ไหมทั้งสองอย่างนี้เป็นคอนเทนต์ เอ โอ อี เกือบทั้งหมดนะครับไม่ได้มีมอนเดี่ยวเยอะขนาดนั้นจริงไหมก็เลยทำให้ที่เล่นของลูก้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยอีกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปเล่นได้แค่หลักๆแค่ในทีม DoT อะไรแบบนี้เนาะใครที่มีตัวของกราฟก้าเวลาไปเจอกับ monster ที่แพ้กายภาพอะไรแบบนี้เพื่อนๆสามารถหยิบลูก้ามาใช้งานได้เพียงแต่ว่าณปัจจุบันใช่ไหมครับเพื่อนๆก็มีตัวอย่างแบ็กซอนเข้ามาแล้วซึ่งก็เป็นคู่หูที่เรียกได้ว่าดีมากๆสำหรับตัวของกราฟก้าใช่ไหมหรือว่าในสถานการณ์ที่เราเจอกับ monster ที่แพ้กายภาพก็จริงอ่ะแต่ว่ากราฟก้าก็สามารถเล่นในส่วนของ Hyper Carry Build ก็ได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ใช้เป็นตัวของกราฟก้าเล่นคู่กับตัวของทิงยุนก็ได้ไม่ต้องใช้เป็นตัวละครกายภาพมาช่วยในการเบรกเกาะก็ได้ก็ทำให้บทบาทของลูก้าโดยภาพรวมแล้วมันค่อนข้าง drop ประมาณนึงเหมือนกันนะครับดังนั้นโดยภาพรวมแล้วพอจอก็อาจจะแนะนำว่าเออตัวละครนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องปั้นเยอะนะครับใครที่บอกว่าตัวละครน้อยจริงๆอาจจะถึงค่อยหยิบมาปั้นเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมพอจอก็จะแนะนำว่าตัวละครนี้พอจอไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นสักเท่าไหร่นะครับอ่ะแต่ว่าถ้าใครอยากเล่นจริงๆเนี่ยก็จะมีที่เล่นก็คือในส่วนของทีมกราฟกานั่นเองเนาะอ่ะส่วนเรื่องของอีเดลอนนะครับลูก้าเนี่ยเรียกได้ว่าอีเดลอนของเขาก็เรียกได้ว่าดีเกือบทั้งหมดเองเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ค่อยนิยมเล่นลูก้าอยู่แล้วใช่ไหมต่อให้อีเดลอนของเขาเนี่ยจะดีแค่ไหนก็ตามมันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าขนาดนั้นพอได้มาคุณก็ไม่เล่นอยู่ดีจริงไหมอ่ะเพียงแต่ว่าอ่ะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเล่นจริงๆเนี่ยพอจอก็มีอีเดลอนแนะนำอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับที่สำคัญสำคัญสำหรับลูก้าเนี่ยก็จะมี อี สอง ใช่ไหมครับที่ช่วยทำให้ skill ต่อสู้นะครับก็ถ้าเวลาที่เราทำการโจมตีใส่ monster ที่มีจุดอ่อนเป็นกายภาพเนี่ยก็จะเก็บ stack ทำให้การโจมตีปกติแบบเสริมพลังของเขาเนี่ยมาได้ไวมากขึ้นใช่ไหมครับหรือว่า อี ซี นะครับที่ว่าเออพอเราเก็บ stack เอ่อที่ทำให้การโจมตีปกติของเราเนี่ยแรงมากขึ้นเนี่ยเออได้ครบไปเรื่อยๆใช่ไหมครับก็จะมีการแจก เอ ที เค ให้กับเราเพิ่มเติมด้วยก็ทำให้ DoT ของลูก้าเนี่ยแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยจะเป็นในส่วนของ อี หก เนาะก็ช่วยทำให้การโจมตีปกติในรูปแบบของเสริมพลังของเขาเนี่ยนะครับมีความสามารถในการรีด DoT damage ประเภทกายภาพด้วยซึ่ง DoT damage กายภาพเนี่ยเรียกได้ว่าแรงมากๆอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ทำให้เอ่อ damage ส่วนตัวของลูก้าในแง่ของ single target เนี่ยดีมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับเพราะงั้นโดยรวมก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะต่อมานะครับมาดูส่วนของตู้ light cone กันบ้างดีกว่าเนาะเริ่มจาก light cone ของ Aventurine ก่อนดีกว่านะครับสำหรับ light cone ของ Aventurine เนี่ยมีการเพิ่มค่า defense ให้กับผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ทำให้เอ่อเวลาที่ผู้สวมใส่เนี่ยมีการแจกโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราใช่ไหม ก็จะมี damage critical เพิ่มขึ้นนะครับ แถมถ้ามีการโจมตีต่อเนื่องออกไปด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสพื้นฐานเอ่อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ที่จะทำให้ศัตรูที่โดนท่าของเขาเนี่ยนะครับได้ได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn นั่นเอง เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วก็คือเป็น light cone นะครับที่แจกในเรื่องของ defense ให้กับเราใช่ไหมแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมี damage ส่วนตัวที่แรงมากขึ้นจากการแจกค่า critical damage แล้วก็ damage bonus เพิ่มเติมเวลาที่เราทำการโจมตีต่อเนื่องนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนะครับก็เลยมีที่ใช้งานแค่คนเดียวเลยก็คือตัวของ Aventurine ที่เป็นตัวละครอนุรักษ์ใช่ไหมครับที่มีความสามารถในการทำ damage ด้วยในเวลาเดียวกันนั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากให้ Aventurine ของเราเนี่ยมีประโยชน์นอกเหนือจากการที่ว่าเออเป็นแค่ตัวละครสร้างความปลอดภัยเฉยๆอะไรแบบนี้เพื่อนๆสามารถเปิด light cone อันนี้มาช่วยในในเรื่องของการอัปเกรด damage ให้กับทีมของเราได้ แล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากให้ตัวของ Aventurine ของเราเนี่ยมี damage ด้วยนะครับไม่ได้มีหน้าที่แค่การสร้างโล่เพียงเดียวเนี่ย light cone อันนี้ถือว่าค่อนข้างจำเป็นอยู่เหมือนกันนะครับพอเรียกได้ว่า buff ต่างๆที่ light cone อันนี้แจกนะครับ Aventurine อยากได้เกือบทั้งสิ้นใช่ไหมมีเรื่องของการแจกค่า defense ซึ่งตัวของเอ่อ Aventurine ก็เป็นตัวละครที่แรงตาม defense อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ kit ต่างๆของ Aventurine เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแจก cri rate เป็นหลักเนาะเขาไม่ได้มีเรื่องของการแจกค่า critical damage หรือว่าเรื่องของ damage bonus เพิ่มเติมใช่ไหมเพราะโดยภาพรวมแล้วส่วนตัวผมจะค่อนข้างแนะนำว่าอย่าไปเปิด light cone นี้เลยละกันนะครับคือโดยภาพรวมแล้ว Aventurine เนี่ยไม่ได้เก่งในเรื่องของ damage นะครับหลักๆแล้วเป็นเรื่องของการสร้างความปลอดภัยให้ทีมเฉยๆโอเคแหละก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ดีเพียงแต่ว่าโดยรวมแล้วมันไม่ไม่ได้จำเป็นมากนะครับการ save Stellar Jade ไปเปิด light cone อื่นๆที่ไปลงที่ตัวของ ดี พี เอส หรือว่าไปลงที่ Eidolon ของตัวละคร carry ของเราเนี่ยจะส่งผลต่อ damage ของทีมมากกว่าเนาะสำหรับ Aventurine เนี่ยเพื่อนๆใช้เป็น light cone สี่ดาวไปดีกว่านะครับอ่ะส่วนอีก light cone หนึ่งนะครับต้องบอกว่าถือว่าเป็น light cone อันนึงที่ value ค่อนข้างสูงมากๆเลยก็คือตัวของ I shall be my own sword เนาะอย่างที่ผมพูดไปในส่วนของ part jingliu ใช่ไหมครับว่า jingliu เนี่ยเป็นตัวละครที่หา light cone ที่เป็นสายฟรีใส่ได้ค่อนข้างยากนะครับไม่ว่าจะเป็น light cone Herta หรือว่า light cone สี่ดาวต่างๆ นานาเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์กับตัวของ jingliu น้อยมากๆ ด้วยความที่ light cone พวกนั้นเนี่ยมันจะแจกเป็นเรื่องของ เอ ที เค แล้วก็ค่า cri rate เป็นหลักใช่ไหมซึ่ง jingliu เนี่ยมี buff ในส่วนของ Spectral Transmigration ที่แจก cri rate กับตัวของ เอ ที เค อยู่แล้ว ก็เลยทำให้ light cone พวกนั้น value ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าในส่วนของ light cone ของ jingliu เองเนี่ยนะครับที่เป็นประจำตัวเนี่ยเนาะมันมีการแจก stat ที่ตัวของ jingliu เขาต้องการมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่า critical damage ใช่ไหมครับหรือว่าในเรื่องของ damage เปอร์เซ็นต์รวมถึงเรื่องของการ ignore ค่า defense ของศัตรูด้วยนะครับเรียกได้ว่าทั้งหมดเนี้ยนะครับดีกับ jingliu เกือบทั้งสิ้นเลยเนาะและทำให้ damage ส่วนตัวของ jingliu เนี่ยห่างจาก light cone สายฟรีหรือว่า light cone ที่เป็นสี่ดาวอยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ค่อนข้างแนะนำนะว่าสำหรับใครก็ตามที่เปิด jingliu มาเนี่ยการพิจารณาเปิด light cone ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นจริงนะครับแล้วก็เออแนะนำมากกว่าในส่วนของ Eidolon ข้อ หนึ่งด้วยเนาะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่คิดจะเปิดตัวของ jingliu มาเนี่ยนะครับก็พิจารณาเปิด light cone ไว้ด้วยละกันนะครับอ่ะแต่ว่าเออพูดซ้ำไปหนึ่งรอบแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วสำหรับเกม Honkai Star Rail เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องเปิด light cone เนาะณปัจจุบันเนี่ยพอจอก็ยังใช้เป็น light cone สี่ดาวให้กับตัวของ jingliu อยู่นะครับก็ยังสามารถผ่านคอนเทนต์เกมได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าพอจอแนะนำตรงนี้ไว้เพื่อที่ว่าหลายๆคนที่อยากจะเล่นเกมง่ายๆเนี่ยจะได้เปิด light cone นี้อันนี้ไปใช้กันละกันนะครับอ่ะทีนี้พามาดูในส่วนของ light cone สี่ดาวกันบ้างเนาะเริ่มจากตัวของ Concert for Two กันก่อนดีกว่านะครับ Concert for Two เนี่ยก็จะมีเรื่องของการแจกค่า Defense ให้กับเราใช่ไหมครับแล้วก็ตัวของ Concert for Two เองก็ยังมีการแจก Damage Bonus เพิ่มเติมให้กับเราด้วยเมื่อ เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยมีโล่ใช่ไหมก็เป็นอีกหนึ่ง light cone นะที่โดยรวมแล้วก็เหมาะกับสำหรับตัวของ Aventurine อีกเหมือนกันนะครับก็แน่นอน Aventurine เป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ scaling ตาม defense ก็สามารถใส่ light cone อันนี้ได้อีกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปใช่ไหมว่าตัวของ Aventurine เองเนี่ยหน้าที่ในการทำ damage เนี่ยไม่ไม่ได้เป็นหลักอะไรขนาดนั้นนะครับหลักๆแล้วเป็นเรื่องของการสร้างความปลอดภัยการสร้าง skill point แล้วก็การแปะ debuff เพื่อทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยแรงมากขึ้นเฉยๆเนาะดังนั้นการใส่ light cone ที่โฟกัส damage ส่วนตัวเลยเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็โดยรวมแล้วก็เลยไม่ค่อยแนะนำมากนะสำหรับ light cone อันนี้เนาะอ่ะทีนี้อีกอันนึงนะครับที่มาในตู้เดียวกันก็จะเป็นในส่วนของ light cone Share Feeling นะครับก็เออเป็น light cone ที่ดีเหมือนกันนะนะครับเวลาที่เราทำการใช้งาน skill ต่อสู้นะครับก็จะมีการ gen พลังงานให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนาะเพียงแต่ว่าพลังงานที่ gen เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับเออเพื่อนๆจะเห็นว่ากดหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับมันให้พลังงานแค่ สอง หน่วยเองเนาะก็เลยกลายเป็นว่านะครับ light cone สายฟรีอย่างตัวของ Quid Pro Quo เนี่ยก็เลยอาจจะเหมาะสมมากกว่านะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำขัดเกลาขั้น ห้า ได้ด้วยใช่ไหมซึ่งก็แจกพลังงานสูงสุดถึง สิบหก หน่วยเลยทีเดียวใช่ไหมครับก็โดยภาพรวมแล้วเลยส่งผลต่อทีมของเราได้มากกว่านั่นเองเนาะก็แต่ว่า Share Feeling ก็พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะในในบางตัวละครนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวของหัวหัวเป็นต้นหัวหัวเนี่ยเป็นตัวละครที่อยากกด skill ต่อสู้บ่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าลักษณะ fill time ของเขาหรือว่าการแจก heal ของเขาเนี่ยนะครับมันขึ้นกับจำนวน turn ใช่ไหมครับก็ทำให้ตัวละครนั้นต้องการกด skill ต่อสู้บ่อยใช่ไหมครับก็ทำให้ใช้งานตัวของ perk Share Feeling ได้ดีประมาณหนึ่งนะครับอ่ะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วตัวละครอื่นๆเนี่ยไปใช้ในส่วนของ Quid Pro Quo จะคุ้มค่ามากกว่าเนาะอ่ะส่วนแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของ light cone ใน path ปัญญานะครับอย่างตัวของ Make the World Claymore นะครับก็ณปัจจุบันก็ยังหาที่ใช้งานได้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับเอ่อดีกับเซิร์ฟเวอร์ไหมก็ดีอยู่ประมาณนึงเพียงแต่ว่าเอ่อ light cone สายฟรีอย่างตัวของ Seriousness of the Breakfast ใช่ไหมครับก็ค่อนข้างดีสำหรับตัวของเซิร์ฟเวอร์อยู่เหมือนกันนะครับหรือว่า light cone อีกอันนึงใช่ไหมครับที่เป็น light cone ของพนาโคนี่อันใหม่เนี่ยอันนี้ก็ดีสำหรับเซิร์ฟเวอร์อีกเช่นเดียวกันเนาะก็เลยกลายเป็นว่าตัวเลือกสายฟรีของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะและทำให้ light cone ที่เป็น light cone สี่ดาว limited อะไรแบบนี้อาจจะ value ค่อนข้างต่ำอยู่ประมาณนึงเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับสำหรับตู้กาชาในรอบนี้นะตัวละครเนี่ยพอจอมองว่าค่อนข้างจะดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าก็เป็นตัวละคร meta เกือบทั้งสิ้นเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของ jingliu เองก็เป็นตัวละคร carry ที่สุดแสนจะ meta เลยหรือว่าตัวของ aventurine เองก็สร้างความปลอดภัยได้ระดับ top tier เหมือนกับตัวของluocha หรือว่าตัวของฟู่สวนเลยทีเดียวใช่ไหมครับพออันก็เปิดมาก็ถือว่าดีแถมตัวละครสี่ดาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เองหรือว่าตัวของลิงเองก็มีโอกาสได้ใช้อยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับการได้กลุ่มดาวของตัวละครพวกนั้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่เนาะส่วนตู้ light cone ส่วนตัวพอจอแนะนำว่าสำหรับใครที่จะเปิดให้กับตัวของ aventurine เนี่ยพอจอไม่ค่อยแนะนำละกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นเนาะว่า light cone สี่ดาวเองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นใช่ไหมครับแถมตัว light cone ห้าดาวจริงๆของตัว aventurine เนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นมากเพราะว่าหลักๆแล้วหน้าที่ aventurine ไม่ใช่เรื่องของการทำ damage ใช่ไหมแต่ว่าเป็นเรื่องของการสร้างความปลอดภัยแล้วก็การแปะ debuff ใส่ศัตรูเฉยๆนะครับตู้ light cone เนี่ยพอจอจะแนะนำให้แค่สำหรับคนที่จะเปิด light cone ให้ jingliu เท่านั้นเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับว่า ตัว jingliu เองเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างหา light cone สายฟรีได้ยากอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ การเปิด light cone limited ห้าดาวไปเนี่ยก็ช่วยเรื่อง damage ของตัวละครได้เยอะในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะก็รอไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับใครก็ตามที่ฟังรีวิวในรอบนี้ไปอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวอีกวันเดียวเองใช่ไหมครับวันพุธนี้เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของ aventurine มาได้ทดลองเล่นกันแล้วใช่ไหมแบบเต็มๆเลยเนาะเพื่อนๆจะรอตอนนั้นก็ได้เพราะยังไงซะเดี๋ยวพอจอก็จะมีการ test ตัวละคร แล้วก็มีการผลิตไกด์ของตัวละครออกมาให้ทุกคนได้ดูกันอยู่แล้วเนาะก็รอณตอนนั้นก่อนแล้วค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับใครที่อยากฟังรีวิวหรือว่าไม่อยากพลาดไกด์ aventurine ของพอจอเนี่ยก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าในคลิปหน้าพอจอจะคอนเทนต์มาฝากทุกคนอีกเนี่ยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ